สวัสดีค่ะ มาฮอดงานแล้วพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ตั้งฮ้านอยู่กลางทุ่ง ลมแฮงๆ เย็นส่วยๆ มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาโพธิ์ ตำบลนาโพธิ์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับ เบิ่งผ้าเต็นท์ ลมบ่ลม เบิ่งสังเกตจากผ้าเต็นท์โลด <laughs> โอ้ มื้อนี้เดินทางไกลจักหน่อย มาจากอำเภอบัวใหญ่นะคะ มาฮอดงานแล้วช่วงเวลาประมาณ 5 โมงแลงค่ะ ทุกแผนกก็กำลังคุลีคุจอ พี่น้องขอกำลังใจแหน่เด้อ โอ้ย ลม อื้อหือ อื้อหือ ลมเย็นมาก ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คืนนี้เริ่มทำการแสดงตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป พร้อมศิลปินรับเชิญ ซอแอน อรดี เพิ่นกำลังมานำกันกับอ้าย ชึบชึบ ไปเลย พ่อไปเลย <laughs> เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ้น สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ตอนนี้กำลังทยอยปูสาด โอ้ย ลม <laughs> ใช้คำว่าลมได้เปลืองมากมื้อนี้ เนี่ย มันกลางทุ่งแหม อยู่กลางทุ่งพี่น้องเอ้ย ลมก็เลยสิแฮงจักหน่อยนะคะ แต่ว่ากำลังเย็นดี ไอ้อันคอนวอยเฮาเฮ็ดงานกะเย็นส่วยๆ แผนกขนก็ทำงานแล้ว แผนกขนทำงานแล้ว ชึบชึบ อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ <laughs> ย่างไกล ย่านเด็กมันหล่น ไปไปไป <laughs> ไปคือเอามา เฮาเอามาไว้กลางทุ่งก็ได้พ่อ ไหนไหน โอ้ วัดเพิ่นอยู่พุ้น พี่น้องมาทางพี้ พี่น้องมาแต่เว็นกับมาร่วมบุญกับทางวัดสากรพุ้น แล้วค่อยมาชมหมอลำ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ กว้างขวางแฮง แม่ อีแม่ข่อยนั่งเฝ้าสาดพร้อมพี่ โอ้ รถบ่ทันได้ออก ปูสาดไปแล้ว ป๊าด ม่วนกันอย่างแน่นอนมื้อนี้ เพีย ปูสาดเต็มแล้ว ด้านหน้า จับจองมองหาที่นั่ง มาปูสาดไว้แล้วก็ไปเฮ็ดบุญกับทางวัดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วค่อยมาเบิ่งหมอลำ 3 ทุ่มเป็นต้นไป มื้อนี้ซอแอน อรดี เดินทางมาพร้อมกับหัวหน้าบอยศิริชัยนะคะ สิพาเบิ่งอาณาเขตหลังฮ้าน ก็สิมีเต็นท์ส่วนตัว ป๊าด เสียงลมแหม อื้อหือ เสียงลมวือๆ ขออนุญาตไต่คันแทไปทางนี้ค่ะ ชีวิตอยู่กับการเดินทาง หมอลำ กินนอนบนรถ โอ้ลม โอ้ลม ลม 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 เอาลม ลม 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 เอา เต้นท์หลังนั้นสิไปนำลมวะน่ะ ฟึ่งวาบวาบ อุ้ย เรามาเจอเด็ก ฮัลโหล มา โอ้โห น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ใช้ครีมทาหน้าบ้างหรือเปล่านี่ทำไมหน้าดำจังเลย ขั้นเขียว ว่าห้ามงับ ว่าแก้เขิน <laughs> นี่ละฮะพี่น้อง มาแรกนี่ม่วนกันอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องจ้ะ เดินทางมาบ่ไกลบ่ไกลจาก ในเมือง ห่างจากเมือง ประมาณ 30-40 กิโลเด้อำเภอกุสุมาลย์แต่กี้แต่ก่อนแนนวันญาพรก็มาฝึกสอนอยู่นี่มาเป็นคุณครูอยู่นี่โรงเรียนกุสุมาลย์ มาสอนเด็กน้อย <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่รถ พระกันหน่อย เริ่มไส้กำลังแต่ง ค่ายอ่อแต่ง ของไหว นาทีเล่า เอาไปพ่อไป <laughs> ได้
เฮ็ด
สังกะรีสาวดาวยั่ว โอ้
สาวแม่งบ่ทันได้มาฮอดอยู่
สาวใด
สาวแบง
<laughs> สาวแบ่งเพิ่นพากันเมื่อนอนบ้านดิ
เห็นกันอยู่ ปั๊มชาเขียวหั่นล่ะ
เออ เอา
ก็เลยได้เฮ็ดกับสาวต่อยมื้อนี้
เข้ากัน ใส่สาวต้อย
นั่นเด้สาวต่อย
<laughs>
สาวต่อยกำลังเซ็ต
สาวต้อยกำลังเซ็ตรองเท้าให้อ้าย
รองเท้าให้หัวหน้าอยู่
เออเดี๋ยวนี้ย่างอันห้าต่อเฟี้ยงอันค่ายขาแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs>
ค่ายขาค่ายอยู่บ่ค่ายของอื่น
โอ้ยมันก็ค่ายสำคัญละ
แต่เดี๋ยวหามันหักหามัน หักขึ้นมาเทิงพุ่น
พักพักพักพี่น้องพ้อกันมื้อแลงเด้อค่ะ